นี่คือคำตอบที่สุดยอดของนายกรัฐมนตรีแล้วก็คนที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เมื่อนักข่าวถามบอกว่าเรื่องงูเห่าย้ายจากพรรคประชาชนมาพรรคกล้าธรรมเนี่ยท่านมีท่านนายกมีความรู้สึกยังไงนายกก็บอกว่าโอ๊ยเป็นธรรมดานะเพราะว่าคนเราเนี่ยจะย้ายพรรคก็เหมือนกับว่าทำทำงานบริษัทเดิมไม่ถูกใจก็ย้ายบริษัทก็เท่านั้นเอง อันนี้คือไม่ได้เคยศึกษาเรื่องพื้นฐานของประชาธิปไตยเลยหรือครับว่าประชาชนเลือกคนแล้วก็เลือกพรรคแล้วย้ายพรรคเนี่ยมันเท่ากับว่าดูถูกประชาชนที่เลือกพรรคเขามา อันนี้ไม่รู้เรื่องประชาธิปไตยก็ไม่ว่ายังเสือกไม่รู้เรื่องความจำของพรรคตัวเองตอนนั้นที่สสศรีสะเกษสามคนไปยกมือเข้าข้างกับพรรคภูมิใจไทยโดยขัดมติของพรรคเพื่อไทยก็บอก แล้วเกิดยุทธการไล่หนูตีงูเห่า ไม่เคยเดือดเลือดเดือดเนื้อร้อนใจกับคนในพรรคเลยหรือครับ หรือว่าจำไม่ได้หรือว่ามันมันไม่มีความน่าสนใจเท่ากับกระเป๋าแบรนด์เนมเอ้ายังไม่พอ เหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยที่คุณเฉลิมเนี่ยผิดใจกันกับคุณแล้วเขาก็บอกครับผมออกเลยผมจะย้ายพรรคเอ้าแล้วทำไมตอนนั้นไม่บอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่ทำงานไม่พอใจกับบริษัทเดิมแล้วจะย้ายบริษัทใหม่ พรรคการเมืองไม่ใช่บริษัทประชาชนเลือกพวกคุณมาก็ไม่ใช่เลือกสุ่มสี่สุ่มห้ามันมีเจตจำนงมันมีคำมั่นสัญญาแสดงว่าคุณเป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่ได้สนใจอะไรเลยเพราะว่าคุณไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนมันลอยมาตามนามสกุลของคุณแบบนี้ประชาชนยังต้องการคนที่เป็นนายกแบบนี้กันหรือครับ เอาเพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้มาแลกเปลี่ยนกันครับคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า